มหกรรมวิทย์ปีนี้ก็เป็นปีแรกหลังจากที่เราเผชิญกับโควิดมาสองปี และเราก็ดูเหมือนจะหยุดไปนะครับ แล้วก็ ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่เราจัดให้มีแบบไฮบริดก็คือมีทั้งแบบ physical แล้วก็มีทั้งแบบแบบออนไลน์ที่เราสามารถเข้าไปชมได้ physical เนี่ยก็จัดให้มี distance นะครับ ก็เดินกันอย่างโปร่งโล่ง แล้วก็มีเทคโนโลยีหลายอย่าง ทั้งเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบัน แล้วก็เทคโนโลยีที่จะเป็นเทรนด์ในอนาคตมามามาแสดงให้ให้ทุกคนได้ทราบ แล้วก็พิเศษกว่านั้นอีกในปีนี้ก็คือเป็นการรวมกันระหว่าง Science กับ Art นะครับ นโยบายของกระทรวงก็คือ เราต้องทำให้ทั้งศิลปะวิทยาการ แล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเข้มแข็งไปพร้อมๆกันนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะมีนิทรรศการของทั้งทั้งสองฝั่งขึ้นมา ก็เป็นอะไรที่มาแล้วได้ทั้งได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีอย่างนี้ครั้งหนึ่งมาอัปเดตเทคโนโลยีกันนะครับ เราจะได้รู้เท่าทันเพราะเทคโนโลยีตอนนี้ มันมีวงจรชีวิตที่สั้นมากแล้วก็เร็วมาก แล้วมันก็เข้ามาในประเทศที่แบบไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันบางทีมันอาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งที่เราทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ disruption หรือไม่ว่าจะทำให้เรา จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างอย่างกระทันหันหรืออะไรต่างๆเพื่อเพื่อที่จะรองรับเทคโนโลยีเหล่านี้ครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ นักเรียนนักศึกษาท่านผู้ปกครองนะครับมาเยี่ยมชมงานนิทรรศการมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แห่งชาตินะครับซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันถึงวันศุกร์นี้นะครับก็นานๆปีหนึ่งจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะมาเยี่ยมชมมาแล้วก็จะคุ้มครับได้รับรู้ทั้งเทคโนโลยี เห็นนวัตกรรม และที่สำคัญเห็นทั้งสองด้านของความแข็งแกร่งของประเทศไทย ก็คือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม และทางด้านสังคมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ และก็ทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมของประเทศไทยด้วย อย่าลืมนะครับมาชมกัน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้น รับรองได้ว่าจะได้ประสบการณ์ที่คุ้มค่ากลับไปเล่าให้คนอื่น เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็ความ แข็งแรงของประเทศของเราทั้งในสองศาสตร์นี้ครับขอบคุณครับ